สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองค่ะ วันนี้จะพาทำบัวลอยน้ำขิงค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สีสันค่ะ วันนี้หนูเล็กจะพาทำบัวลอยน้ำขิงนะคะ อย่างแรกค่ะ ขิงค่ะสดนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำเปล่า น้ำตาลมะพร้าว งาดำ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราหั่นนะคะ นี่ค่ะ เราหั่นขิงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ทุบๆนะคะ ค่ะ ทุบให้มีกลิ่นออกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทุบนะคะ ทุบจนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ทุบให้มีกลิ่นขิงออกก่อนจะไปต้มนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำจนเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทุบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทำไปคั่วงาดำเลยนะคะ ค่ะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ นำงาดำค่ะ ลงไปคั่วค่ะ เปิดไฟเบาสุดนะคะ คั่วจนงาดำสุกค่ะ คั่วจนกว่าจะงาดำจะสุกหอมนะคะ ค่ะ ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คนอยู่ตลอดนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟเบานะคะ ไฟอ่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้งาดำเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็ยังคนอยู่นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ คนอยู่นะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ นี่ค่ะ งาดำเราค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตำเลยนะคะ ค่ะ เราก็เตรียมครกหินนะคะ เอางาดำใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็บี้บี้นะคะ บี้ค่ะ นี่ค่ะ ใช้บี้เอานะคะ นี่ค่ะ บี้ให้แตกทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ ให้ความหอมมันออกมานะคะ ใครจะใช้ตำก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้บี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แต่หนูเล็กใช้บี้นะคะ นี่ค่ะ หอมดีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ขึ้นเลยนะคะ ค่ะ เราตักขึ้นเลยค่ะ ค่ะ เรามาผัดงากันนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เคี่ยวค่ะ เคี่ยวก่อนนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายหมดก่อนนะคะ ค่ะ คนค่ะ คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะคะ ค่ะ คนเลยค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ น้ำตาลมะพร้าวละลายค่ะ ค่ะ เริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็ใส่งาที่เราตำไว้ค่ะ ที่เราคั่วไว้นะคะ ลงไปผัดค่ะ ค่ะ ผัดค่ะ ผัดให้แห้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดเลยค่ะ ผัดให้แห้งค่ะ เพื่อเราจะได้ปั้นได้เป็นลูกนะคะ เราก็ผัดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เย็นแล้วเราค่อยมาปั้นเป็นลูกนะคะ นี่ค่ะ เราก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ที่เราตักขึ้นมาจากกระทะนะคะ แล้วเราค่อยมาปั้นเป็นก้อนค่ะ ค่ะ เราก็มาปั้นนะคะ งาค่ะ นี่ค่ะ เราปั้นเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ลูกเล็กลูกใหญ่ตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปั้นค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ปั้นค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแป้งเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปั้นงาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแป้งต่อค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะเราก็เตรียมค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ 2 ถ้วยตวงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็คนนะคะ ค่อยๆใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะ คนค่ะ คนค่ะ ใส่น้ำตาลทรายเพื่อให้มีแป้งมีความหวานหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ คนค่ะ คนแป้งนะคะ นี่ค่ะ มือเราล้างสะอาดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ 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 แป้งข้าวเหนียวนะคะ นี่ค่ะ เราก็คนไปค่ะ ค่ะ คนแป้งค่ะ แป้งเข้ากันนะคะ แป้งเนื้อเนียนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นเลยค่ะ ค่ะ เรามาปั้นแป้งนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปั้นค่ะ ตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปั้นค่ะ ปั้นแป้งก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บี้ค่ะ บี้แป้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอางาดำค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ปิดค่ะ ปิดนะคะ นี่ค่ะ ปิดแล้วเราก็ปั้นค่ะ ใช้มือปั้นนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็ปั้นค่ะ นี่นะคะ ลูกกลมๆแล้วค่ะ เราก็วางค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็วางค่ะ เดี๋ยวเราทำจนเสร็จเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ บัวลอยเรานะคะ บัวลอย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมไปต้มนะคะ ไปต้มให้สุกนะคะ รอก่อนนะคะ รอก่อน นี่ค่ะ ตั้งหม้อนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่ะ เรารอให้น้ำร้อนก่อนนะคะ น้ำเดือดก่อนนะคะ เราค่อยใส่แป้งลงไปค่ะ ไปต้มนะคะ ค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งที่เราปั้นไว้ค่ะ ลงไปต้มเลยค่ะ นี่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ ไปต้มเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็รอนะคะ รอให้สุกค่ะ เราคนเล็กน้อยนะคะนี่ค่ะ เพื่อไม่ให้ติดกันเฉยๆนะคะนะคะคนเล็กน้อยค่ะ เราก็รอให้แป้งลอยตัวขึ้นมานะคะ คนนะคะ คนให้สุกทั่วกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ บัวลอยน้ำขิงนะคะนี่ค่ะ ลูกบัวลอยเรานะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะนี่ค่ะเราก็ต้มไปก่อนนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ บัวลอยน้ำขิงเราค่ะ นะคะเห็นไหมคะลูกใหญ่ๆเลยค่ะบัวลอยน้ำขิงเราค่ะ เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ ลูกบัวลอยเรานะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยนะคะ ค่ะเราปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นเลยค่ะ เราก็เตรียมน้ำที่ใส่น้ำแช่น้ำแข็งไว้นะคะนี่ค่ะ เราก็ตักเลยค่ะนี่ค่ะ ตักขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาแช่น้ำเย็นค่ะนี่ค่ะ แช่น้ำเย็นนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็รอนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต้มน้ำขิงนะคะ อันนี้เราก็เตรียมน้ำนะคะ ค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็ใส่ขิงที่เราทุบไว้นะคะ ปอกเปลือกออกให้หมดแล้วหั่นเป็นท่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทุบๆนะคะ เพื่อให้น้ำขิงจะได้ เข้มข้นนะคะ นี่ค่ะ เรามาทำตัวน้ำขิงกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ต้มนะคะ ค่ะเราก็ต้มก่อนนะคะเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะนี่ค่ะ นะคะแล้วก็คนค่ะ คนนะคะ คนให้น้ำตาลทรายแดงเราละลายนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะยังไม่ละลายนะคะเราก็คนไปค่ะ บัวลอยน้ำขิงเรานะคะนี่ค่ะ ขิงเราค่ะเราต้มน้ำขิงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รอให้เดือดก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำขิงเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็ต้มไปอีกค่ะ คนนะคะนี่ค่ะ เราต้มให้น้ำขิงออกเยอะๆเลยนะคะนี่ค่ะ ถ้าคนไม่ชอบ อันนี้มากก็ใส่ขิงน้อยๆก็ได้นะคะถ้าไม่ชอบเผ็ดมาก ถ้าคนชอบเผ็ดมากก็ใส่ขิงเยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เดือดเยอะแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เคี่ยวไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีน้ำขิงเรานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำขิงเราก็เริ่มใช้ได้แล้วนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปตักบัวลอยมานะคะแล้วก็มาราดด้วยน้ำขิงนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เราก็จะต้มไว้อย่างนี้เลยค่ะนี่เห็นไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปตัก บัวลอยมาใส่น้ำขิงกันนะคะตอนนี้น้ำขิงเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาตักบัวลอยนะคะใส่ถ้วยนะคะเพื่อเสิร์ฟนะคะ ค่ะตักให้สะเด็ดน้ำนะคะแล้วก็ใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักน้ำบัวลอยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักน้ำขิงกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำขิงเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ สีสันก็ได้แล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็เตรียมบัวลอยที่เราตักไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ถ้วยนะคะ มาเติมน้ำขิงใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ บัวลอยน้ำขิงเราค่ะ นี่ค่ะ นะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เสิร์ฟด้วยขิงค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ บัวลอยน้ำขิงเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
บัวลอยน้ำขิงเราเสร็จแล้วนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ